ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารตรงกับวันที่สิบสามของเดือนมกราคม แรมสิบค่ำเดือนสองปีนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันท่านจะประกอบพิธีการมงคลต่างๆ ก็ได้ในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าเลิกผานาทีเลิกก็ดีอยู่ในช่วงของวันนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็ดีการเงินก็ดีหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่า เป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคน ก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใด ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็สีแดงสีชมพู สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี จะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการงาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องกันท่านก็จะต้องทำในวันนี้แต่ท่านก็ยังดีท่านยังมีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอยให้กำลังใจสนับสนุนท่านเรียกว่าการงานดีท่านจะไม่ผิดหวังอะไรในในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างหยิบจับทำอะไรก็จะ มีการจับจ่ายใช้สอยแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเงินทองก็ยังพอมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เรียกว่าการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คู่รักคู่ครองวันนี้ต้องตามใจเขาจะทำอะไร อย่าขัดใจเขาแต่ถ้าหากว่าเราขัดใจเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นๆไว้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ก็คือสีดำ สีเทาสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคไปท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรการงานของท่านก็มีอยู่เรื่อยๆท่านทำได้และก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานในวันนี้ มีทั้งงานหนักงานเบาเข้ามาหาท่านแต่ท่านก็ทำได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังสักหน่อยในเรื่องของคนจะมาขอหยิบขอยืมให้ท่านนึกและตรึกตรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะให้เขาไป ถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วบางทีบางครั้งเราไปขอทวงหรือว่าไปขอคืนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นการเงินการทองวันนี้ท่านต้องระวังไว้ในเรื่องคู่รักคู่ครองดีเขาจะเอาอกเอาใจตามใจเราทำอะไรพูดจาอะไร ในเรื่องของการงานก็มีการปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลืองกับสีชมพู สองสีจะเป็นสีที่ทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไรมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานวันนี้ก็ถือว่าดีมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านอยากได้งานอะไรสมัครงานอะไรไว้ ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเรียกว่าการงานดี ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ให้ท่านระมัดระวังในช่วงของตอนเย็นๆจะมีการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรอันนี้ท่านระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจะมีรายจ่ายอยู่บ้างคนรักคนใคร่ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งรู้จักก็ถือว่าดี พูดจาดีในวันนี้จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันอีกด้วยนี่ก็คือท่านที่เกิด ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำ สีเทาสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ ในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าหากว่าคนที่เกิดอยู่ในวันพุธทำงาน เกี่ยวกับเอกสารหรือว่าการเซ็นสัญญงสัญญาในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง การค้ำประกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังไว้อย่างมากๆถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปค้ำประกันอะไรกับใครในช่วงของระยะนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันแต่ ให้ท่านระวังจะมีคนมาชักชวนหลอกลวง ให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้ต้องใจหนักๆเข้าไว้ในวันนี้ ในเรื่องคู่รักคู่ครองวันนี้เขาจะเอาแต่ใจตัวเองพูดนิดพูดหน่อยระวัง พูดร้ายจะกลายเป็นดีพูดดีจะกลายเป็นร้ายให้ท่านระมัดระวังและให้ท่านใจหนักๆใจเย็นๆอีกด้วย ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีครีมสีน้ำเงินสองสีนี้ จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงของวันนี้การเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะลองเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนอย่างมากคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะลงทุนอะไร ในช่วงของวันนี้จะดีอย่างมากจะมีกำไรกำไรและจะมีความรุ่งเรืองทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ให้ท่านระมัดระวังไว้แต่ก็ไม่เดือดร้อนการเงินการทองท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องคู่รักคู่ครองวันนี้ก็ต้องระมัดระวังพูดจาอะไรเขาอาจจะคอยจับผิดเราอยู่ จะทำให้เรานั้นอารมณ์ร้อนแต่ต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อนจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันก็มีการกระทบกระทั่งกันให้ท่านระมัดระวังไว้ ใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวัน พระฤหัสในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีเขียวสีน้ำเงิน สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี จะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีโชคมีลาภมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ดีแต่ท่านต้องระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จแต่ท่านก็เป็นเงาตามตัวอีกเช่นเดียวกันมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอีกด้วยในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่นั้นคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาอะไรทำอะไรเขาก็เชื่อฟังให้คำปรึกษาหารือได้ ในช่วงของวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีขาวสีน้ำตาลสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ การงานการงานวันนี้ก็ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับทำอะไรวันนี้จะ มีความสำเร็จอย่างง่ายดายมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนให้งานของท่านนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีการเงินการทองวันนี้ก็จะมีคนที่เคยขอหยิบขอยืมไปเอาเงินมาคืนท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้คนคนรักคนใคร่ ในวันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีแต่อาจจะแง่งอนสักหน่อยในช่วงของวันนี้เราจะต้องตามใจเขาบ้างแต่ถ้าหากว่าเราขัดใจอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาอยากได้อะไร เงินทองก็ให้ไหลมาเทมา การงานก็ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็ขอให้มีกับทั้งหมดเจ็ดวันนี้ขอให้ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี